iPhone 12 Pro กับ iPhone 13 ธรรมดา ถ้าราคาเท่ากันโกจะเอารุ่นอะไร
13 เพราะว่าสีชมพูมันสวยกว่า แค่นั้นเลย
อ่ะ ขอบคุณมาก กูไม่น่าถามมึงเลย
สวัสดีครับ
แบงค์เล่นเกมมาแล้วนี่
ใช่ 13
ทำไมอ่ะ
ขนาดหน้าจอมันเล็กกว่า จับถือง่ายกว่า
มันเท่ากัน
เท่ากัน
ติ่งเล็กกว่า จอสว่างกว่า CPU ตัวใหม่กว่า
จอสว่างเท่ากัน
CPU ตัวใหม่กว่า
หมอหวานชอบสีชมพูค่ะ
เออ เนี่ยมึงต้องตอบอย่างนี้
ไม่ยอมสีน้ำเงินครับ
เออ จานเขาไม่อยู่เลยว่ะไอ้เหี้ย
insert ขึ้นมา
insert ขึ้นมา insert ขึ้นมา
ลำบากกูอีก สวัสดีฮะ
12 Pro กับ 13 เลือกอะไรครับ
12 Pro แล้วกัน
ทำไมครับทำไม
มันสีแปซิฟิกกัน 12 Max Pro ป่ะอ๋อนี่ Max Pro Pro เฉยๆนะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โหพี่นิว
12 Pro ครับ
12 Pro
ครับ
ทำไมอ่ะพี่
เพราะว่ามันมีเลนส์ tele ด้วยครับ
เอ้ย
แล้วก็มันถ่าย Apple Pro RAW ได้
อ่ะ
13 อ่ะ เซนเซอร์มันใหญ่ มันจะเข้าใกล้ close up ได้ไม่ใกล้มาก
อ๋อ พี่ชอบเข้าใกล้
ชอบเข้าใกล้
ชอบไซส์คอน้องเขา
เนี่ย
ถัดไปพี่แพมเลือกอะไรพี่ พี่ ขยับแล้วขยับแล้วโอ้พี่ว่าพี่จะเลือกเด็กนั่ง drink คนนั้นดีกว่าเฮ้ยเลือกอะไรครับนัท12 Pro กับ 13
ซัมซุง
ซัมซุง
คอนเซปต์เราแล้วกัน 12 Pro ครับ
ทำไมอ่ะ
ในราคาเท่ากันได้ตัว Pro
อ๋อ มันดูแบบเท่กว่า
ดูเท่กว่าก็อย่างนี้ไง S Max ใช่ไหมในราคาเท่ากันได้ตัวท็อปเลย
เออ แล้วเป็นตัว Max ด้วย
เออเป็นตัว Max ด้วย
โอ้โห นัดเขาคิดรอบคอบเหลือเกิน
ใช่ขอบคุณพี่เนที่บอกครับ
เอา มอส 12 Pro กับ 13 มอสเลือกอะไรครับ
13นี่ครับ
ทำไมเลือก 13อ่ะ
เพราะว่าของใหม่มันเร้าใจกว่า
เฮ้ย คนใหม่เร้าใจกว่า อ่ะโอเค พี่แพมเขาบอกคนใหม่เร้าใจกว่านะพี่ กลับไปหาพี่แพมก่อน พี่เห็นด้วย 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เรื่อง 13 แล้วกัน ผมชอบสีชมพู
มึงก็ไปซื้อเคสสีชมพูก็ได้ป่าวะแล้วชอบสีชมพู
เอาจริงๆถามเร็วมาก ผมแบบผมไม่มีอินเดียอะไรเลย เอ้ย
ไอเดีย เฮ้ยก็เซ็ตมุกว่ะ
ไปแบบถ่ายรูปธรรมดานะ แบบไม่ต้องคิดอะไรหยิบมาถ่ายเลย เอ้ยแม่งสวยเลย HDR ดี มันเล็กจับกระทัดมือดี
มันเท่ากัน
เอาเหรอ
เออ
ชอบเทคโนโลยีข้างในมันน่าจะใหม่กว่า
ไม่เหมือนกันเลย
เอาเหมือนกันเลยเหรอ
เออ
เมื่อกี้กูพูดอย่างนี้บอกแล้ว
ไม่ไอเนี่ยเขาอยู่ตัดต่อเขาไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่มึงอะ test เกมทุกวันเนี่ยล่าสุดมึงเพิ่งไป test มาเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
โกตัดออกนะ 13แหละ
โอเคโอเค13ครับ
แหม
ไอ้
เมื่อกี้เห็นนั่งเราอยู่นี่
ไอ้เหี้ยนี่ตอนแรกอยู่ร้านกาแฟต่อทำงานอะไรวันนี้งานผมเซ็ตหมดแล้วพี่โอ้โหไอ้เหี้ยมีขึ้นมาทันทีต่อเรื่องอะไรนะ13
ครับผม
ทำไมเลือก13อ่ะ
ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เลนส์ซูมครับก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้น
อ๋อไม่ได้ใช้เลนส์ซูม
ใช่
จริงๆแล้วเขาชื่อต่อใช่ป่ะ
ครับ
แต่ว่าลุงเขาเนี่ยชื่อตู่
เราจะทำตามสัญญา
สวัสดีครับ
เฮ้ย กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
I wanna take you
กราบสวัสดีทุกท่านของบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนแบบ VS นะครับของ iPhone 12 Pro นะครับแล้วก็ iPhone 13 ซึ่ง rate ราคาในปัจจุบันนี้นะครับเรียกว่าใกล้กันโคตรๆนะครับตัวหนึ่งก็เป็นอดีตตัวท็อปของปีที่แล้วนะครับตัวหนึ่งก็เป็นตัวเริ่มต้นของปีนี้ในช่วงขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วในแบรนด์ Apple นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่เลือกค่อนข้างยากนะสำหรับผมด้วยสำหรับใครหลายๆคนด้วยนะครับคลิปนี้ทำมาเพื่อให้คุณได้ลองเอาไปดูแล้วก็ตัดสินใจว่ารุ่นไหนมันตอบโจทย์คุณมากน้อยกว่ากันนะครับพระเอกของเรานะครับจากอดีตการก่อนแล้วกันนะครับ iPhone 12 Pro วันนี้กล่อง iPhone 12 Pro หาไม่เจอก็เลยเอากล่อง iPhone 13 Pro มาแทนนะครับ iPhone 12 Pro นะครับเป็นตัวที่คุ้มเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมือหนึ่งยังพอหาซื้อได้อยู่นะครับแล้วก็ discontinue หรือว่า Apple ไม่ได้มีวางขายในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับราคาปกติเขาอยู่ที่ประมาณ 35,000 ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 28,000 29,000 นะครับในรุ่นที่ยังหาซื้อได้อยู่นะกับ iPhone 13 นะครับพระเอกของเรามาปีนี้เลยนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ 29,000 จนถึง 30,000 บาทนะครับก็อยู่ช่วงประมาณนี้เนาะแล้วก็หาซื้อง่ายอันเนี้ยหน้าเว็บไซต์ก็มีขายแล้วนะครับดูซิว่าในเรทราคาที่เท่ากันควรจะซื้อตัวไหนดีหลักๆเนี่ยผมจะแบ่งเป็น 3 หมวดแล้วกันนะครับจะเป็นหมวดเรื่องของการใช้งานทั่วไปหมวดในเรื่องของกล้องแล้วก็หมวดในเรื่องของเกมนะครับดูที่ว่าอันไหนมันจะตอบโจทย์คุณมากน้อยแค่ไหนโอเคไหมเอาเริ่มจากการใช้งานทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับสเปคของทั้งคู่เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับอย่างเช่นตัว CPU ตัวขนาดหน้าจอตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ Wireless Charge มิลลิแอมแบตเตอรี่พอร์ตการเชื่อมต่อคือมันใกล้เคียงกันมากๆดังนั้นเรื่องของความแรงเนี่ยในขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วใน refresh rate หน้าจอที่เป็น 60 Hz ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับถ้าถามผมนะการใช้งานจริงมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนผมว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าใครดีกว่ากันนะครับแน่นอนว่า iPhone 13 ดีกว่าตรงในเรื่องของตัวติ่งหน้าจอที่เล็กกว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาได้เปรียบปีที่แล้วก็คือตัวติ่งเขาเล็กกว่าแต่ว่าเล็กกว่านิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ถามว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง iPhone 12 Pro เงี้ยจะแพ้ทุกอย่างไหมสำหรับผมคือไม่เพราะ1ละการจับถือเขาผมชอบ iPhone 12 Pro มากกว่า iPhone 13 iPhone 13 เนี่ยดีไซน์มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับเวลาจับมันก็จะรู้สึกว่ามันแบบมันเคืองมือนิดนึงอ่ะ iPhone 12 Pro เนี่ยเวลาจับแล้วมันจะนุ่มละมุนละไมมือมากกว่าเพราะว่าตัวเครื่องมันเป็นโค้งๆนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบคนผมรู้สึกว่าการใช้งานทั่วๆไปการจับถือนั่นนู่นนี่เนี่ยผมชอบ iPhone 12 มากกว่า iPhone 13 นะครับเรื่องของวัสดุดีไซน์นะครับฝาหลังหรือว่าเฟรมตัวเครื่องอะไรเงี้ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ความชอบคนเพราะว่า iPhone 13 คุณก็ได้ดีไซน์ใหม่คือกล้องจะเป็นเฉียงๆแบบนี้นะครับแต่ว่า iPhone 12 Pro นะครับแน่นอนครับ Pro ก็คือ Pro นะครับ Pro เนี่ยจะมีเรื่องของวัสดุที่ดีกว่า อย่างเช่นตัวกระจกข้างหลังนะครับ Pro เนี่ยจะเป็นผิวด้าน แต่ว่าตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นผิวเงาเนื้อออกไหมอันนี้คือความต่างอย่างแรกแล้วแต่ว่าปกติเราก็ใส่เคสเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันอยู่นะครับ ขนาดของตัวเครื่องเท่ากันน้ำหนักใกล้ๆกันไม่ได้หนีห่างจากกันมากเนาะแต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเคสฟิล์มเนี่ยไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะทั้งคู่เลยนะไม่ใช่ว่าเราไปเจอเคส iPhone 12 Pro จะใส่ iPhone 13 อะไรเงี้ยไม่ได้ หรือว่าฟิล์มเราเห็นขนาดหน้าจอมันใกล้ๆกัน 6.1 นิ้วเอามาติดร่วมกันไม่ได้นะครับนี่แจ้งไว้ก่อนเลยนะตั้งแต่แรกนะครับการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับการดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยเอ้ยเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันไหมพี่ เพราะว่าดูแล้วมันคงไม่ค่อยแตกต่างกันสินะ ถามว่าใช้งานจริงต่างกันไหม ถ้าเป็นโซเชียลมีเดียนะครับไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าเอา feeling การเล่นนะไม่ได้ต่างกันมาก ความลื่นไหลขนาดหน้าจอ การใช้งานโหมดPicture in Picture หรือว่าลูกเล่นของตัว widget ใหม่อะไรเงี้ยเหมือนกันมากนะครับ เหมือนกันแบบ 99%เลยเอางี้ดีกว่า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าไปใช้งานในชีวิตประจำวันผ่านคลื่นที่เป็น 5G เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่คุณอยากใช้งาน 5G นะทั้ง 2 ตัวนี้รองรับ 5G ด้วยกันทั้งคู่ก็จริงเว้ยแต่ว่า 5G ของ iPhone 13 มันเป็น 5G ที่สามารถใช้งานได้จริงๆ ในขณะที่ 5G ของ iPhone 12 Pro เนี่ยนะครับผมพูดไว้ในทุกคลิปรีวิวเลยนะว่ามันใช้งานจริงค่อนข้างลำบาก แบตเตอรี่ไหล ร้อน จับสัญญาณไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าชิปโมเด็ม 5G ที่เขาใส่มาให้เป็นชิปโมเด็ม 5G ตัวเก่ามากนะครับในโลกของ Android เนี่ยชิปโมเด็ม 5G ตัวนี้นี่ถือว่าเก่าเกือบจะที่สุดแล้วอ่ะประมาณแบบ 3 ปี 4 ปีที่แล้วอ่ะชิปตัวนี้นะครับส่วนตัว iPhone 13 เนี่ยจะให้มาเป็นชิปที่เป็นค่อนข้างปัจจุบันก็คือ Snapdragon X60 นะครับยังถือว่าใหม่มากๆอยู่ ความเร็วความเสถียรในการรับส่งไฟล์ 5G อะไรเงี้ยดีเลย แต่ว่า Wi-Fi นี่เหมือนกันนะ ยกเว้น 5G ถ้านับเรื่องนี้นะ ผมให้ iPhone 13 ชนะ iPhone 12 Pro ไปนะครับ ถัดไปเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับ การดูหนังฟังเพลงก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ผมให้เลย 10 10 ด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่า 1 ละขนาดหน้าจอเหมือนกัน 2 Netflix HDR เหมือนกัน 3 ลำโพงคู่เหมือนกันนะครับ ความดังเนี่ยเหมือนกันเลยเป๊ะนะครับ iPhone 13 เนี่ยจะได้เปรียบกว่าตรงที่ว่าติ่งข้างบนของเขาเนี่ยครับเล็กกว่าเวลาเราดู Netflix หรืออะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันเต็มหูเต็มตากว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าให้คะแนนก็ประมาณ 9.8 กับ 10 อ่ะห่างกัน 0.2 นิดเดียวนะครับ สุดท้ายน่าจะเป็นการใช้งานในเรื่องของตัวการนำทางในชีวิตประจำวันนะครับนี้ผมแอบเสริมให้เพราะว่าใน iPhone 12 Pro เนี่ยนะครับผมเอาไปลองใช้งานแบบนำทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวกาญจนบุรีกับแฟนมาอะไรเงี้ยมันจะพาเราหลงได้ง่ายนะครับที่มันหลงเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะว่า GPS มันไม่แม่นนะคือมันแม่นแต่ว่ามันออกแนวแบบช้าๆนิดนึงอ่ะเข้าใจความหมายใช่ป่ะผมเคยแซวไว้ในคลิปรีวิวว่าแบบเหมือนกับมันจะถึงทางเข้าเลี้ยวซ้ายแล้วอย่างเงี้ยคือเราขับเลยซอยไปแล้วมันถึงจะเลี้ยวซ้ายคือแบบเลี้ยวกูมาแล้ว <laughs> แต่ว่าใน iPhone 13 เนี่ยดีขึ้นนะครับดีขึ้นนิดหน่อยคือพอมันบอกเลี้ยวซ้ายเนี่ยคือถึงปากซอยพอดีเลี้ยวซ้ายคือต้องหักเอา ต้องหักแบบกระทันหันก็อาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแต่ว่าถามว่าใครดีกว่ากันผมให้ iPhone 13 นำทางดีกว่าอยู่นิดหน่อยประมาณสัก 10-15% อยู่ประมาณนี้นะแต่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับในขณะที่ rate ราคา 30,000 บาท ถ้าเป็น Android นะนำทางดีกว่านี้เยอะจบสั้นๆนะครับหมดละนี่คือการใช้งานทั่วๆไป ซึ่งด้วยสเปคที่มันใกล้เคียงกันนะครับความแรงเนี่ยมันสุดด้วยกันทั้งคู่นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยยังหาชิปที่มันแรงกว่า Apple A14 Bionic ยังไม่ได้เลยนะครับก็เลยไม่ได้มีความแตกต่างเยอะแยะขนาดนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่าที่แตกต่างกันนะครับถ้าจะซื้อไปเน้นใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียไม่ได้ผ่าน 5G นะผมให้ 10 ด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าว่าคุณใช้งาน 5G ด้วย ผมจะให้ iPhone 13 เนี่ยประมาณ 10 iPhone 12 Pro เนี่ยผมให้ประมาณสัก 8 เต็ม 10 ใน rate ราคาที่คุณจ่ายไป แล้วได้แบรนด์ iPhone นะครับเรื่องของกล้องนะครับกล้องของทั้ง 2 ตัวนี้ก็มีความคล้ายเคียงกันนะครับคือใกล้กันมากๆ ในแง่ของเลขสเปค ในแง่ของการใช้งานภาพนิ่งวิดีโอนู่นนั่นนี่แต่ว่าก็มีจุดที่มันแตกต่างกันอยู่ บางอย่าง iPhone 12 Pro ดีกว่า บางอย่าง iPhone 13 Pro ดีกว่านะครับถ้าคุณใช้งานที่มันหลากหลาย ใช้งานที่มันต้องการแบบความครอบคลุมทุกมิติอะไรเงี้ย 12 Pro ก็จะตอบโจทย์กว่าเพราะมีเลนส์ซูมมาให้มี LiDAR sensor หรือว่าตัวช่วยในเรื่องของการวัดที่มันเป็น 3D อะไรเงี้ยเขามีมาให้ แต่ถ้าคุณต้องการโหมดลูกเล่นที่มันน่ารักน่ารักนะครับ ต้องการเอาไปใช้ในการแบบถ่ายพวก Cinema Mode หรือว่าต้องการเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่ขึ้น กันสั่นที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วไม่ได้ใช้เลนส์ซูม iPhone 13 ก็จะตอบโจทย์มากกว่า iPhone 12 Pro อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างภาพตัวอย่างวิดีโอที่ขึ้นมาให้ละกันนะครับ เอาเริ่มจากภาพนิ่งก่อนแล้วกันนะครับ ภาพนิ่งของทั้ง 2 ตัวนี้โดยส่วนตัวผมนะ ถ้านับคุณภาพของไฟล์คล้ายกันมาก แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่ iPhone 12 Pro ทำได้แล้ว iPhone 13 Pro ทำไม่ได้ คือเรื่องของการถ่ายรูปภาพที่เป็นไฟล์ RAW ไฟล์ RAW เนี่ยนะครับหรือว่าไฟล์ที่เป็นไฟล์ดิบเนี่ยApple จะหวงไว้ให้เฉพาะกับตัว Pro เท่านั้น ตัว 13 ธรรมดา หรือว่ารุ่น 12 ธรรมดาก็ตามแต่เนี่ยครับจะไม่สามารถใช้ไฟล์ RAW ของ Apple ได้ที่เป็นภาพนิ่ง นี่คือจุดแตกต่างอย่างที่ 1 แล้วนะครับ เรื่องของโหมดลูกเล่นนะครับถ้าเป็นลูกเล่นนะ iPhone 13 จะให้มาเยอะกว่า ตรงที่ว่าในหน้าตั้งค่ากล้องของเขาเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาพนิ่งนะ iPhone 13 เขาจะมีโหมดอันนี้มาให้ครับชื่อว่าสไตล์การถ่ายภาพในสไตล์การถ่ายภาพของ iPhone 13 เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของตัวมาตรฐาน High Contrast สดใส อุ่น คูลหรืออะไรเงี้ยครับก็ว่าไว้แต่ว่าถามว่าผมได้ใช้ไหม ผมไม่ได้ใช้ ผมว่าผมได้ใช้ไฟล์ RAW ของ iPhone 12 Pro มากกว่าตัวลูกเล่นของ iPhone 13 นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานคนนะ ดีเสียต่างกันในเรื่องของภาพนิ่งนะครับคุณภาพของรูปภาพที่ออกมาทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ถ้าเป็นกล้องหน้านะ มีความใกล้เคียงกันประมาณแบบ 90% เลยนะครับ character เนี่ยต่างกันอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่า iPhone 12 เนี่ย character มันจะเป็นแนวแบบสว่างสว่างสดใส แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงที่ชอบความสว่างเยอะๆของรูปภาพอะไรเงี้ยครับแบบถ่ายติด over หน่อยก็อาจจะชอบนะครับ iPhone 13 เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการถ่ายย้อนแสงนะครับการถ่ายย้อนแสงหรือว่าการถ่ายรูปภาพที่ต้องการความคมชัดสูงๆนะครับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ iPhone 13 ก็จะดีกว่าแต่ดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้มันจะมีความแบบใกล้เคียงกันมากๆคุณลองดูตัวอย่างภาพที่เราขึ้นมาให้ละกันในฝั่งของภาพนิ่งนะผมว่าถ้าผมให้คะแนนภาพนิ่งผมชอบ iPhone 13 มากกว่าแบบเน้นแบบใช้งานทั่วไปถ่ายปุ๊บลงปั๊บอะไรเงี้ยผมให้ iPhone 13 เต็ม 10 iPhone 12 Pro เนี่ยผมให้ประมาณสัก 9.8 ห่างกันนิดเดียวนะครับในแง่ของไฟล์ที่มันออกมาจริงๆนะส่วนภาพนิ่งในกล้องหลังนะครับถ้าเอาคุณภาพเลนส์มาคุยกันทั้ง 2 ตัวนี้ครับเด่นกันคนละด้านนะครับ iPhone 13 เนี่ยจะเด่นในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่ใหญ่นะครับเด่นในเรื่องของลูกเล่นที่มากขึ้นในการถ่ายภาพรวมถึงคุณภาพที่ออกมาก็จะดีกว่าเพราะว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่นึกออกไหมแต่ iPhone 12 Pro เนี่ยก็จะเด่นกว่าในเรื่องของการที่เขายังมีเลนส์ซูมมาให้อยู่เหมือนกับตัว Pro แต่ตัวนี้มี 3 เลนส์ดังนั้นเลนส์ซูมของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับเวลาเราไปถ่ายอะไรที่มันไกลๆอย่างเช่นแบบป้ายร้านหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเลนส์ซูมของ iPhone 13 เนี่ยมันจะไปไกลได้สูงสุดประมาณแค่ประมาณสัก 6 เท่ามั้ง5 เท่า 6 เท่าอ่ะแล้วมันแตกเลยนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายมาให้ดูสักรูปหนึ่งเนี่ยประมาณนี้อ่ะ อันนี้ได้ 5 เท่า อันนี้คือความต่างของการถ่ายเลนส์ซูมนะครับ iPhone 13 เนี่ยจะเป็นเลนส์ซูมแบบดิจิตอลนะครับนี่ก็ได้แค่ 5 เท่านะเต็มที่แล้วครับแค่นี้นะครับในภาพนิ่งนะแต่ว่า iPhone 12 Pro เนี่ยด้วยความที่ว่าเขามีเลนส์ซูมเฉพาะนะครับคุณสามารถใช้งานเลนส์ซูมได้สูงสุดถึง 10 เท่า แล้วก็คุณภาพในขนาด 5 เท่าด้วยกันเนี่ยเขาดีกว่าเยอะ ดีกว่าแบบคนละโลกเลยอ่ะดูนี้ง่ายๆเห็นไหมดีกว่าเยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าโจทย์ในชีวิตคุณต้องการใช้งานเลนส์ซูมนะ iPhone 12 Pro ตอบโจทย์กว่า เพราะ iPhone 13 ไม่มีมาให้จบสั้นๆนะครับในเรื่องของเลนส์ซูม iPhone 13 แพ้ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาแค่เลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide มาช่วยในการประกอบกันด้วยไอ้เงี้ยมันต่างกันเยอะไหมพี่ iPhone 12 กับ iPhone 13 ถ้าเป็นเลนส์หลักนะครับกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าเซนเซอร์ของ iPhone 13 เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าแต่ iPhone 12 Pro เนี่ยเซนเซอร์เล็กกว่าก็จริงแต่เข้าใกล้ได้มากกว่าดังนั้น Depth of Field ที่ออกมาหรือว่าการทำหน้าชัดหลังเบลอที่ออกมาจากชิ้นเลนส์เนี่ยนะครับมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับสีสัน contrast นะครับหรือว่า character เนี่ยแตกต่างกันนะครับ iPhone 12 จะออกแนวแบบว่าสว่างๆ over หน่อยนะครับแต่ iPhone 13 เนี่ยจะออกแนวแบบคมๆนะครับถ่ายมาแล้วแบบย้อนแสงสวยๆนะครับเปิดเงาดีๆเขาเรียกว่า AI ฉลาดกว่าใช้คำนี้ดีกว่ามีความเป็นจริงเป็นจังมากกว่าเลนส์ Ultra Wide ครับเหมือนกันเลยนะครับนี่เหมือนกันแบบเหมือนกัน 99% เลยดังนั้นไม่ได้มีอะไรที่มันแบบแตกต่างอย่างมีนัยยะเท่าไหร่ถ้าถามผมนะความต่างอยู่ที่เลนส์ซูมกับเลนส์หลักคุณชอบ character แบบไหนคุณชอบสีแบบไหนคุณชอบมุมมองแบบไหนคุณชอบใช้งาน เลนส์ไหนมากกว่ากัน ลองดูตัวอย่างไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพมาให้เนาะทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่อยากให้เห็นก็คือการถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืนนะครับถ้าเป็นการถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืนนะผมชอบ iPhone 13 มากกว่าในทุกชิ้นเลนส์นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังที่เป็นเลนส์หลักกล้องหลังที่เป็นเลนส์ ultra wide นะครับผมคิดว่านะ1ละมาจากเซนเซอร์ที่ใหญ่กว่า 2 มาจากตัวซอฟต์แวร์ที่ดีกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคือ iPhone 13 เนี่ยถ้าเวลาเราไปถ่ายกลางคืนนะครับ feeling มันจะคล้ายๆกับพวก iPhone 12 Pro Max ซึ่งเซนเซอร์มันใหญ่มากๆเนี่ยนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ 12 Pro เนี่ยสู้ไม่ได้ แต่ถามว่าต่างกันเยอะไหม มันจะต่างกันเยอะในตอนที่มันแบบไม่มีแสงเลยอะแบบแสงน้อยมากอะ13 มันจะเห็นชัดเลยว่า 13 มันคมกว่า แต่ถ้าคุณมีแสงสักหน่อยนึงอะสักหน่อยนึงหมายถึงแบบมีไฟฉายเล็กๆสักอันนึงหรือว่าเปิดแฟลชหรืออะไรเงี้ยครับความต่างก็จะน้อยลงมากๆจนแทบจะแยกไม่ได้ถ้าไม่ได้crop ซูมมาแกล้งมันนะครับโดยสรุปแล้วกันภาพนิ่งถ้าเป็นกล้องหน้าผมให้พอๆกันดีกว่า แล้วแต่ความชอบคนแล้วแต่character คนนะครับถ้าเป็นกล้องหลังเนี่ยจำนวนเลนส์กล้อง iPhone 12 Pro ชนะแล้วเพราะว่ามันมีเลนส์ซูมถ้าเป็นเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide ผมชอบ iPhone 13 มากกว่า กับอีกอันหนึ่งที่ 12 Pro ได้เปรียบคือกล้องหน้ากล้องหลังเขาเปิดตัว Apple RAW ไฟล์ได้นะครับก็คือภาพนิ่งแบบ RAW อะไรเงี้ยก็ดีกว่าเวลาไปแต่งต่อ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานอะไรพวกนั้นบ่อยๆ ถัดไปเป็นเรื่องของงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าวิดีโอกล้องหลังนะครับทั้ง 2 ตัวนี้ถ่ายได้เหมือนกันคือ 4K 60 เฟรม per sec นะครับถ้าเป็นเรื่องของงานวิดีโอนะผมว่าเหมือๆกันในการใช้งานทั่วๆไปโดยเฉพาะกลางวันนะครับแยกไม่ออกเลย คือนั่งดูกันกับพี่นิวกับทีมงานโอ้โหแบบแยกออกยากมากนะครับอาจจะมีแหละโอเค character ประจำรุ่นก็คือถ้าเป็น iPhone 12 มันก็จะสว่างกว่าอยู่นิดหน่อย ถ้าเป็น iPhone 13 มันก็จะคมกว่าเข้มกว่านิดหน่อย แต่คือมันใกล้เคียงกันมากอะถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้วางเทียบกันอย่างเงี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาจากกล้องตัวไหนนะครับคือเหมือนกันมาก character คือแบบใช่เลยนะครับตามสไตล์ iPhone เขาเลย วิดีโอถ้าเป็นกล้องหน้านะใน iPhone 13 เนี่ยจะมีลูกเล่นที่มากกว่าอย่างที่เล่าคือมี Cinema Mode นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับซึ่ง Cinema Mode เนี่ยหรือว่าการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแบบ Cinema เนี่ยนะครับ iPhone 12 Pro หรือว่า iPhone 12 Series ไม่มีมาให้ กลางคืนเนี่ยต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับกลางคืนเนี่ย iPhone 13 จะดูแล้วคมกว่า iPhone 12 อยู่ประมาณแบบ 15% นะครับ 10-15%อยู่ประมาณนี้นะครับแตกต่างเห็นได้ชัดแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับคะแนนในวิดีโอกล้องหน้านะครับผมให้ iPhone 13 เต็ม 10 iPhone 12 Pro เนี่ยผมให้ประมาณแบบ 9.5 อะแต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ <laughs> หักไปในเรื่องของลูกเล่นที่น้อยกว่าเขานิดนึงนะครับส่วนกล้องหลังก็เหมือนกันครับ iPhone 13 นะครับจะมีลูกเล่นที่เป็น Cinema Mode มาให้นะครับแต่ว่า iPhone 12 Pro ไม่มีแต่ iPhone 12 Pro จะได้เปรียบกว่าตรงที่ว่าคุณสามารถใช้งานวิดีโอด้วยการซูมแบบใช้ชิ้นเลนส์ซูมได้ ตั้งแต่วิดีโอ Full HD ยัน 4K แต่ iPhone 13 เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซูมสมมติไปถ่ายคอนเสิร์ตหรือว่าถ่ายหมาถ่ายแมวที่มันกำลังปีนอาคารปีนต้นไม้อยู่อะไรเงี้ยครับตัวนี้จะซูมได้แค่ดิจิตอลได้ประมาณแบบ 3 เท่าเองมั้งใน 4K แต่ 12 Pro ใช้เลนส์ซูมได้ประมาณ 5 เท่า ไกลกว่าคุณภาพดีกว่าเยอะนะครับ คือซูมได้ชิ้นเลนส์ยังไงมันก็ดีกว่าดิจิตอลโง่ๆอยู่แล้วนึกออกไหมดังนั้นผมให้คะแนนนะ ในฐานะคนที่แบบทำงานหาเงินเลี้ยงชีพกับวิดีโอเนี่ย ถ้าจะซื้อไปถ่ายวิดีโอแล้วต้องการความครอบคลุมทุกชิ้นเลนส์ผมให้ iPhone 12 Pro ชนะ ผมให้เต็ม 10 เลย iPhone 13 เนี่ยใน rate ราคานี้นะครับ ถ้าเป็น Android 30,000 บาทเนี่ยคุณต้องได้เลนส์ครบทุกช่วงแล้ว ต้องมีเลนส์ซูมที่เป็นแบบเลนส์ซูมจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ใช่มาแบบนี้นะครับ ก็ให้คะแนนแค่ 8 เต็ม 10 เมื่อเทียบด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณไม่ได้ใช้เลนส์ซูมเลยในการถ่ายวิดีโอใช้แค่หลักใช้แค่ Ultra Wide ผมว่าคะแนนเนี่ยผมให้ iPhone 13 นะ ประมาณ 10 ให้ iPhone 12 Pro เนี่ยประมาณสัก 9.5 การถ่ายวิดีโอแบบย้อนแสงนะครับ หรือว่าการทำ auto focus หรือว่ากันสั่นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบ character ของ iPhone 13 มากกว่า ถ้าถามผมนะ อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยผมว่าผมชอบ iPhone 13 มากกว่า แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายทั้ง iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 13 คือในตัวไฟล์วิดีโอที่เป็น Apple ProRes แบบพวกหนังกล้องถ่ายหนังเขาใช้กันอ่ะ มันจะมีให้ในเฉพาะ 13 Pro กับ 13 Pro Max เท่านั้น 12 Pro ไม่มี เพราะเป็น gen ก่อนหน้า แม้ว่าจะเป็นตัว Pro ก็ตามแต่ 13 ไม่มีต่อให้ฮาร์ดแวร์ทำได้ Apple ก็กักไว้ให้กับตัว Pro เท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ผมว่ามันดีเสียคนละด้านว่ะ iPhone 12 Pro มันก็ได้ความแบบครอบคลุมกว่าทุกด้าน ได้ความสว่าง ได้ความสดใส ส่วน iPhone 13 เนี่ยมันจะได้เรื่องของคุณภาพที่ดีกว่า เรื่องของการทำ HDR การถ่ายย้อนแสง คุณภาพชิ้นเลนส์หรือว่าซอฟต์แวร์ลูกเล่นที่แบบว่าหลาย ๆ คนอยากจะลองใช้กันก็คือตัว Cinema Mode อะไรเงี้ย 13 มันมีมาให้ 12 Pro ไม่มีมาให้ ก็แบบต้อง weight ว่ะ จะเอาเลนส์หรือจะเอาโหมดเลือกเอา <laughs> แต่ถ้าถามผมให้ผมเลือกนะ ผมเลือกยาก ผมขอเลือก 12 Pro ดีกว่า เพราะว่าผมประทับใจในคุณภาพของ 13 จริง ๆ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีเลนส์ที่มันเยอะกว่า มันทำให้เราใช้งานในอนาคตได้ครอบคลุมกว่า ถ้าคุณจะเอาแค่กล้องอย่างเดียว ย้ำนะ จะเอาแค่กล้องอย่างเดียวนะ สุดท้ายเรื่องของการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลาย ๆ คนฝากถามเข้ามาว่าพี่ 12 Pro กับ 13 ธรรมดาเนี่ยจะซื้อมาเล่นเกมเอาไหนดีโอ้โหตัดสินใจไม่ได้พี่ โซเชียลแม่งก็ใกล้ ๆ กัน กล้องแม่งก็ใกล้ ๆ กัน แยกภาพแทบไม่ออกเลยพี่ เอาเกมมาดิ เกมมันต่างกันไหมนะครับเฮ้ยเกมต่าง เกมเนี่ยจะต่างก็ต่อเมื่อคุณเล่นเกมผ่าน 5G อันนี้ชัดเจนมากอย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับว่าชิปโมเด็ม 5G ที่อยู่ใน iPhone 12 Pro เนี่ยมันเป็นชิปโมเด็ม 5G ที่ค่อนข้างเก่า ส่วนชิปโมเด็ม 5G ใน iPhone 13 เนี่ยเป็นชิปโมเด็มที่ค่อนข้างใหม่ทำให้แน่นอนว่ามันจะต้องมีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความเร็ว ความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ที่ลดไปนะครับเกม RoV เมื่อเช้าแบงค์ไปเล่นมานะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิด 5G นะครับเล่นในห้องแอร์นะกับ iPhone 12 Pro iOS เวอร์ชัน15.2 ล่าสุดเลยนะ มีอาการกระตุกหลังจากผ่านไปได้ประมาณ 20 นาที เพราะเปิด 5G 1 ละมันร้อนมาก 2 ตัวเครื่องพอร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะ drop performance ลงนะครับ ความสว่างหน้าจอ drop ลง เมื่อเช้าที่เราทดสอบกันเนี่ยนะครับ ความสว่างหน้าจอเราไม่ได้เปิด 100%ด้วยซ้ำเราเปิดแค่ 70 อ่ะ โอ้โห แบบ 20 นาทีปุ๊บร้อนตัดเลยนะครับ กระตุก แล้วทีนี้หลังจากนั้นมา frame rate จาก 60 ก็เหลือประมาณ 40 เลยนะครับสำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าผมจ่ายเงินใน rate ราคา 30,000 บาท แล้วสมาร์ทโฟนผมเปิด 5G แล้วเครื่องร้อนเกมกระตุกอย่างเงี้ยผมรับไม่ได้ ถ้าถามผมนะ แต่ว่ามันก็มีไม่กี่ choice ให้เลือกไงในของ Apple แล้วถ้าเกิดว่าเป็น iPhone 13 ล่ะ เออพี่ 30,000 เท่ากันเล่นเกมผ่าน 5G เป็นไงบ้าง ตัวนี้เล่นเกมผ่าน 5G ได้ดีกว่า iPhone 12 แบบหลายเท่าตัวมากๆนะครับ อันดับแรกครับ 60 frame rate นิ่งๆ สามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ สามารถเปิด 5G เล่นเกมได้โดยที่ frame rate ไม่ drop เร็วจนเกินไป คือมันมีแหละ มันมี drop บ้างนิดหน่อยแต่ไม่หนักหนาเท่ากับ iPhone 12 Pro นะครับ เดี๋ยวคุณลองดูตัวอย่าง footage ที่เราถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะ 13 เนี่ย เวลาเราเล่นเกมผ่าน Wi-Fi เล่นเกมผ่าน 5G ร้อนน้อยกว่า 12 มากๆ แบตเตอรี่ลดน้อยกว่า 12 มากๆ ถ้าให้ผมเล่นแบบระยะยาวสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะ ผมหยิบ iPhone 13 ดีกว่า ดังนั้นการเล่นเกมของทั้ง 2 รุ่นนี้ แน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่า iPhone มันเล่นลื่นทุกเกมอยู่แล้ว RoV เอ้ย PUBG Call of Duty Genshin อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด 5G เล่นเมื่อไหร่ iPhone 12 Pro แพ้ iPhone 13 ทันที อีกอันหนึ่งก็คือการเล่นเกมแบบผ่าน Wi-Fi กับผ่าน 4G ถ้าเกิดว่าเล่นเกมผ่าน 4G หรือว่าผ่าน Wi-Fi แน่นอนว่า iPhone 12 อาการมันก็จะไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้ แต่ว่ามีบ้างนะครับ คือมันจะร้อนเร็วกว่า แล้วก็กระตุกง่ายกว่า iPhone 13 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ คะแนนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมก็จะให้ iPhone 13 นะ ถ้าเต็ม 10 ผมให้ประมาณ 10 คือให้เลยเต็ม 10สำหรับ iPhone ใน gen ปัจจุบันคือมันดีที่สุดแล้วถ้ามันจะดีได้ในราคานี้นะครับ ส่วน iPhone 12 Pro เนี่ยถ้าเล่นผ่าน 5G ผมให้ประมาณ 7 ถ้าเล่นผ่าน 4G หรือ Wi-Fi ผมให้ประมาณ 9 อ่ะคุณลองเทียบดูแล้วกัน 10 10 กับ 9 กับ 7อ่ะเลือกเอาชอบแบบไหนนะครับ สุดท้ายที่อยากจะแถมให้คือเรื่องแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็การจับสัญญาณ Wi-Fi จับสัญญาณ 4G สัญญาณ 5G นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้นะ ถ้าใช้งานทั่วไปผ่าน 4G นะครับ พอๆกัน 1 วันพอดีเป๊ะนะครับ ผมแอบให้ iPhone 13 อึดกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าว่าใช้งานผ่าน 5G iPhone 12 Pro เนี่ยถ้าใช้งาน 5G นะอยู่ได้ประมาณปริมปริมวัน หรือว่าครึ่งวัน ถ้าเกิดว่าคุณแจ้งเตือนเยอะหรือว่าแบบเล่นเกมเยอะ ส่วน iPhone 13 นะครับใช้งาน 5G ได้จริงๆครับใส่ซิม 5G เปิด 5G ได้เลยครับใส่ 2 ซิมยังได้เลยครับเปิดแบบ eSIM อะไรเงี้ยก็เสถียรกว่าตัว iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro เนี่ยยังมีปัญหา eSIM ที่แบบว่าเด้งหลุดบ้างอะไรบ้างอยู่นะ แต่ว่า iPhone 13 นี่ไม่เป็นแล้วนะครับก็ดีกว่าเสถียรกว่า แบตเตอรี่ในเรื่องของการเล่นเกมกับความร้อนนะครับแบตเตอรี่เนี่ยใน 1 ชั่วโมงนะของ iPhone 12 Pro เนี่ยลดไปประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย 35%มั้ง หนักสุดที่ผมกับแบงค์เจอคือเล่นไปเล่น RoV นะครับ 10 นาทีแบตเตอรี่ลดไป 9%เล่นผ่าน 5G แสงสว่าง 70%ในขณะที่ iPhone 13 ครับ รุ่นใหม่กว่าเสถียรแล้ว 5G ดีกว่า ระบบระบายความร้อนดีกว่า หรือชิปใหม่กว่า หรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ ร้อนน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่เขาลดไปประมาณแบบ 28%ในการเปิด 5G เล่นแล้วก็เปิดแสงสว่างสูงๆ 70-80%นะครับก็ดีกว่า การรับสัญญาณ Wi-Fi การรับสัญญาณ 4G พอๆกันทั้งคู่นะครับ ผมลองเอาไปแบบวัด speed Wi-Fi เน็ต 1,000 เมกแล้ว ทั้ง 2 ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ speed อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 900 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็น speed 5G เมื่อไหร่ iPhone 12 Pro เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับ iPhone 13 แดกขาดในเรื่องนี้นะครับ หมดแล้วนี่คือการ compare แบบสั้นๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดละออมากนะ เอามาแบบว่า feeling การใช้งานมานั่งเล่าให้ได้ฟังกันว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ย iOS 15.2 นะที่ผมกำลังพูดอยู่นี้เนี่ยมันควรจะซื้อตัวไหนมากกว่ากัน โดยภาพรวมนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะหยิบตัวไหนก็ได้พอๆกัน แต่ผมแอบเทใจให้กับ 13 มากกว่า ถ้าเป็นเรื่องของกล้องผมชอบ iPhone 12 Pro มากกว่า เพราะได้เลนส์กล้องที่มากกว่า แถมมี LiDAR มาให้ด้วย มีเลนส์ซูมจริงๆจังๆให้ด้วย แล้วก็คุณภาพ โอเค 13 เลนส์อาจจะใหม่กว่า ซอฟต์แวร์ดีกว่า แต่ว่าลูกเล่นเหล่านั้นเมื่อเทียบกับความคล่องตัวในเรื่องของเลนส์ที่มันมากขึ้นเนี่ย ผมแอบให้ 12 Pro ชนะไปในเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายคือเรื่องของการเล่นเกม ถ้าเล่นเกมผ่าน 4G ผ่าน Wi-Fi เหมือนกัน หยิบตัวไหนก็ได้ เพราะขนาดหน้าจอเหมือนกัน ความแรงแรงด้วยกันทั้งคู่ Storage ราคาเดียวกันเท่ากันด้วยกันทั้งคู่ คุณลองดูตรงนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ทดสอบเกมเพิ่มเติมของ iPhone 13 และ iPhone 12 นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วในช่องแบงค์เกมจ๋าก็กดเข้าไปดูได้ หรือว่าอยากดูพรีวิวแกะกล่องทั้ง 2 ตัวนี้ อยากดูรีวิวเต็มของทั้ง 2 ตัวนี้ก็ลอง search ไปใน Google ตามด้วย gu zap เดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้นะครับ วันนี้ผมตั้มกับ iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 13 ธรรมดานะครับ ขอลาไปก่อนแล้วกัน ขอให้คุณได้เลือกซื้อรุ่นที่มันถูกจริตกับคุณจริงๆ ชอบจริงๆ แล้วก็ใช้งานแนวนั้นจริงๆนะครับ ทั้ง2ตัวนี้ยังไงก็คุ้มค่า เพียงแต่ว่าคุ้มด้านไหนเท่านั้นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ อยากดูคลิปไหนอีก คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจัดให้ จุ๊บๆ